คือวันนี้แอลโตมากแล้ว และวันนี้เรากลับมาคุยกันเพราะเราคุยกันหลายเรื่องมากนะจนกว่าเราจะมานั่งตรงนี้ได้ผมตามดูแอลมาโดยตลอด
ใช่ครับ
สิ่งที่แอลตกผลึกที่สุดที่อยากจะให้กับเด็กวัยรุ่นตอนนี้คืออะไรสมมติเด็กมันเกเรอยู่อะบางทีเขาดูเราเขาจำภาพตอนเราเกเขาไม่ได้จำภาพตอนที่เราทำมาหากินอย่างเงี้ยอยากจะให้อะไรเขา
ผมอยากจะเตือนเด็กๆรุ่นหลังนะครับรุ่นหลังเด็กและเยาวชนรุ่นรุ่นหลังๆนะ ไอสิ่งที่พวกผมทำออกมาเนี่ยที่เคยเล่าถ่ายทอดจากทางช่องอื่นเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ของเมื่อก่อน เป็นประสบการณ์ของเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าน่าจำหรือน่าเล่าอะไรเลยมันเป็นข้อผิดพลาดในชีวิต
อืม อ่า
ซึ่งซึ่งคนเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้แล้วมันก็เป็นอดีตที่มันไม่น่าจดจำอ่ะที่เราออกมาถ่ายทอดคืออยากให้ทุกๆคนเนี่ยมองมองดู มองดูของแต่ละคนชีวิตของแต่ละคนว่าว่าในสิ่งที่เขาทำเมื่อก่อนอ่ะมันทำแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง
อ่านี่
ทำ ทำแล้ว เสียหายอะไรบ้าง
อืม
ต้องสูญเสียอะไรบ้างครอบครัว
อืม
พี่น้องเพื่อน แม้แต่คนที่เรารัก เราจะสูญเสียหมดสิ้นทุกอย่าง
เออ
เราจะต้องเข้าไปอยู่ในคุก
อืม
แล้วก็ ทนฟันฝ่ากับความลำบากอะตามที่ทุกๆคนเคยได้ยินเรื่องราวจากผมหรือจากคนอื่นในในในช่องทางอื่นว่าชีวิตอะมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันเป็นมันเป็นความเจ็บปวดทั้งหมดครับ
อ่า อืม
มันเป็นความเจ็บปวดมันเป็นการสูญเสียเพราะฉะนั้นประสบการณ์เนี่ย ประสบการณ์อะบางอย่างเรา ไม่ต้องเดินไปหาประสบการณ์
อ่า
ในบางอย่างเนี่ยเราแค่นั่งดูนั่งฟังเขาเพราะว่าประสบการณ์เกิดขึ้นกับเขาเราดูแล้วเราจำอย่างเดียวเราจำว่าคนคนนี้เดินไปในทางไหนแล้วเขาได้อะไร
อืม
เพราะฉะนั้นประสบการณ์มันมันมันจริงๆแล้วเราไม่ต้องเดินไปไขว่คว้ามันแต่บางอย่างก็ต้องเดินไปไขว่คว้าแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรือว่าเป็นเรื่องเลวๆเราดูแล้วเราจำ
เออ อืม
แล้วเราไม่ต้องเดินไปไขว่คว้ามันเราแค่มองตามเฉยๆว่าเฮ้ยคนนี้เมื่อก่อนทำแบบนี้ได้แบบนี้ไว้ติดคุกติดตารางโดนยิงโดนแทงเสียเลือดเสียเนื้อ
เออ เออ
ไม่เอาดีกว่า
เออ
ไม่เอาดีกว่าแล้วถามว่าทุกวันนี้เขาทำอะไรทุกวันนี้เขาผันตัวเฮ้ยทำไมทุกวันนี้เขาอยู่ในโลกใบนี้ได้อยู่กับสังคมได้ทำไมสังคมถึงให้โอกาสเขาอ๋อเพราะเขาทำแบบนี้
อ่า
เพราะเขาทำแบบนี้ถึงอยู่แบบนี้ได้เพราะฉะนั้นคนเราบางทีประสบการณ์อย่างที่บอก เลือกเก็บเกี่ยวแต่ประสบการณ์ที่มันดีต่อชีวิตแค่นั้นพอ
โอ้โหปรบมือฮะ คือผมเนี่ยจะพูดตรงนี้เลยนะผมเนี่ยออกจากเรือนจำมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไปอยู่ที่มูลนิธิสร้างเนื้อสร้างตัวในตอนนั้นนะประมาณสักสองปีแรกที่ย้อนไปเกือบเกือบสิบปีที่แล้วนะ ผมมาเจอแอลที่ไหนรู้ไหมเจอในโซเชียลเจอแอลท่านี้ สวัสดีโซเชียลแคมแปดสิบให้สอง
ทำไม ทำไมเขาทอดทำไมเขาทอด
ใช่ไหมฮะ ไอ้กล้วยทอดเนี่ยอยู่แค่นี้แล้วผมว่าเฮ้ยนี่มันเพื่อนเรานี่มันเพื่อนเราเสร็จแล้วเราไม่มีโอกาสได้มาเจอกันจริงๆจนวันนี้แอลตกผลึกและโตมากแล้วผมรู้สึกประทับใจที่แอลเนี่ยมาเดินเส้นทางแบบนี้แล้วอ่าดีมากนะอาชีพสุจริตแอลทำอยู่